ครับมาพบกับ ปี เก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็น ดี เอส พี หนึ่งร้อย นะครับ แบรนด์ของ YCH นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีช่องไมค์ข้างหน้าสามช่องนะครับ ข้างหลังอีกสองช่องนะครับ รวมเป็นห้านะครับ ตัวนี้จะปรับเสียงนะครับ เสียงเบส เสียงแหลมกลางนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ เป็นสัญญาณออกนะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณเข้านะครับ สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับจะสามารถบิดได้ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวอลลุ่มเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสลับลายนะครับ เอ บี นะครับ กดเข้านะครับจะเป็น A นะครับ กดออกจะเป็น B นะครับ นี่นะครับ ต่อด้านหลังเสร็จแล้วจะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับได้ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเพลงกันดูนะครับ
โดยดังตัวกับฝันได้ร้องเลยค่ะ โอ้ยได้สายได้สายแต่งงานแล้วสะสองแสนสามสิบพอได้อยู่บ่แต่งงานแล้วสะสองแสนสามสิบพอได้อยู่บ่ใช่ได้น้อฝากก็ได้มาขอน้องแต่งงานบ่ต้องย่านเครื่องคืนได้ใช่